ก่อนอื่นนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วดิฉันขอทำตัวเป็นอาจารย์สอน Journalism หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะให้กับผอ.ช่องห้าซึ่งเป็นพลเอกน่าจะไม่เคยเรียนการสื่อสารมาก่อนอย่ากลัวที่จะแสดงจุดยืนของตนเอง
ครับ
ในความขัดแย้งถ้าจุดยืนนั้นวางอยู่บนหลักการที่ถูกต้องแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่ๆที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ก็คือการเอา propaganda ของคู่สงครามมานำเสนอในประเทศตัวเองโดยที่บอกว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่เป็นกลางอันนี้ค่ะไม่ได้อยู่บนหลักการอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นหลักการของสื่อมวลชนหรือหลักการทหารที่ฉลาด
ครับ
ค่ะ
เรื่องช่อง ห้า ที่ไปอะไรอะ แลกเปลี่ยนข้อมูลกับรัสเซีย แลกเปลี่ยนข้อมูลกับจีน โอ้โฮ แล้วเสียงวิจารณ์สุดท้ายเลิกแถลงข่าว คุณช่อมองประเด็นนี้ยังไงกับ position ของช่อง ห้า ต่อการแลกเปลี่ยนข้อมูล แต่เขาบอกเขาไปอยู่กับยูเครนนะ เขาก็ไปคุยกับยูเครนนะ
แต่ว่าคุยกับรัสเซียก่อนจนโดนด่าก็เลยต้องไปคุยกับยูเครนนะคะช่วยไล่ไทม์ไลน์ให้ถูกด้วยถ้าติดตามข่าวนี้ก็จะทราบว่าเริ่มแรกประกาศอย่างอกผายไหล่ผึ่งตามประสาในพลนะคะผอ.ช่องห้านี่เป็นพลเอกนะคะพลเอกรังสีนะคะซึ่งดิฉันอยากจะพูดมากว่าทำไมเรายังคงมีช่องทีวีที่พลเอกเป็นผอ.อยู่ได้นะคะแต่เดี๋ยวมันจะไปยาวกว่านี้นะคะเอาเอาเรื่องเฉพาะประเด็นรัสเซียยูเครนจีนไทยแลกเปลี่ยนความร่วมมือทางข่าวก่อนนะคะ
เออ โอเค อืม ครับ
เอ่อไทม์ไลน์ที่ถูกต้องก็คือเป็นข่าวมาเนี่ยช่องห้าประกาศอย่างอกผายไหล่ผึ่งว่าเซ็นลงนามความร่วมมือจะมีการแลกเปลี่ยนรับข่าวสารจากจีนอิหร่านแล้วก็รัสเซียถูกไหมคะก็ปรากฏว่าโอ้โหถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์กดดันหนักมากจนกระทั่งต้องอย่างที่บอกยกเลิกการแถลงข่าวไปแล้วก็มามุบมิบอุบอิบบอกว่าก็กับยูเครนก็คุยด้วยเหมือนกันทูตยูเครนเนี่ยเพิ่งจะมาเข้าพบนะเพิ่งเข้าพบไปจริงๆนะคะเมื่อไม่ไม่เท่าไหร่นี้นะคะก็แก้เกี้ยวนะคะทำนองว่า
ครับ อืม
เนี่ยก็รับข่าวสารจากทุกด้านแต่สาระสำคัญมันอยู่แบบนี้ค่ะ คล้ายๆกรณีพลเอกประยุทธ์เมื่อสักครู่นี้ค่ะว่า เราจะแปลกใจหรือเราจะไม่แปลกใจดีดิฉันก็ต้องบอกเลยว่าเราไม่ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าช่องห้าเนี่ยจะมีพฤติกรรมอะไรแบบนี้พฤติกรรมอะไรแบบนี้ที่ว่าคืออะไรคือการยอมตนเป็นสมรภูมิพรอพากันดาระหว่างคู่สงครามรัสเซียแล้วก็ยูเครน เพราะว่าททบห้าคือสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้า
อืม
ไม่ใช่มาตรฐานของสื่อปกตินะคะซึ่งพูดถึงขนาดนี้แล้วก็จะพูดไปอีกหน่อยนึงว่า ประเทศไทยในยุค สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยนะคะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ยังจะมีสถานีโทรทัศน์กองทัพบก คือสถานีโทรทัศน์ที่ควบคุมโดยทหารและมีผอ.เป็นพลเอกอยู่อีกเหรอคะ มันเลยยุคสงครามเย็นที่คุณใช้พรอพากันดาสู้รบกันทางทีวีมานานมากแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอะไรแบบนี้อยู่โครงสร้างที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นในเขาเรียกว่าอะไรดี ในในยุทธการยุทธจักรของสื่อไทยเนี่ยมันไม่ควรจะมีสื่อที่เป็นเจ้าของทหารอยู่อีกต่อไปแล้วนี่มันเราไม่ได้อยู่ในยุคสงครามนะคะที่จะต้องมีทหารควบคุมสื่ออยู่นะคะแต่พอมีทหารควบคุมสื่ออยู่เนี่ยมันก็เลยเกิดแบบนี้ไงเขาคิดแบบทหารน่ะดิฉันฟัง
อืม อืม
ผอ.ช่องห้าสัมภาษณ์พี่หมาแก่พี่ดนัยดิฉันก็แบบ
อา
โอ้โหท่านใช้คำว่าเจ็บปวดหัวใจ ว่าแบบสื่อไทยซื้อได้ โอ้โหดิฉันเจ็บปวดหัวใจยิ่งไปกว่าเลยนะคะเพราะท่านบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยททบห้าซื้อข่าวจากรอยเตอร์สปีละสองล้านไม่เคยได้ข่าวจากทางฝั่งจีนฝั่งรัสเซียฝั่งอิหร่านเลยพูดง่ายๆคือเนี่ยเรากำลังได้ข่าวทางเดียวอยู่เพราะรอยเตอร์สมันเป็นของฝั่งตะวันตกรอยเตอร์สคือของอังกฤษเนาะ
อา อืม
เออท่านคะ ตายแล้วดิฉันควรเรียกว่าท่านดีไหมเนี่ย คุณรังสีคะผอ.รังสีคะผอ.รังสีควรจะถึงท่านจะจบมาจากโรงเรียนจปรแล้วก็เตรียมทหารเนี่ยอย่างน้อยไหนๆมาเป็นผอ.ช่องห้าแล้วเนี่ยควรจะช่วยไปเรียนเรื่องของการสื่อสารเรื่องของ journalism หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเรื่องหลักการพื้นฐานหนึ่งนะคะว่า อันนี้เขาไม่เรียกว่าการนำเสนอข่าวแบบรอบด้านค่ะ เขาไอการที่บอกว่าคุณเสนอ propaganda จากทุกฝ่ายเนี่ยคือโอ้โหรอยเตอร์เนี่ยมันเป็นของฝั่งตะวันตกเราเลยต้องไปเอา propaganda ของรัฐบาลจีนอิหร่านแล้วก็รัสเซียมาสู้กับข่าวของรอยเตอร์เพื่อให้คนไทยได้รับทราบข้อมูลข่าวสารรอบด้าน
อืม
ก่อนอื่นนะคะไหนๆก็ไหนๆแล้วดิฉันขอทำตัวเป็นอาจารย์สอน Journalism หนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะให้กับผอ.ช่องห้าซึ่งเป็นพลเอกน่าจะไม่เคยเรียนการสื่อสารมาก่อนนะคะว่า รอยเตอร์สเป็นสำนักข่าวแม้จะสัญชาติอังกฤษแต่เป็นสำนักข่าวที่อยู่ยงคงกระพันมาได้เพราะมีจรรยาบรรณสื่อทำหน้าที่สื่ออย่าง
อา
มือมืออาชีพนะคะและได้รับการยอมรับไม่ใช่อยู่ดีๆทุกคนก็ต้องซื้อข่าวจากรอยเตอร์สเขาก็ต้องผ่านการพิสูจน์ตัวเองมาว่าเขามีความเป็นสถาบันพอที่ทุกคนเนี่ยจะจ่ายเงินปีละสองล้านเพื่อซื้อข่าวจากเขาถูกไหมคะ
อืมใช่
มันไม่ได้เกี่ยวกับว่ารอยเตอร์สเป็นอังกฤษหรือรอยเตอร์สเป็นเคนยาหรือรอยเตอร์สจะเป็นไทยแต่รอยเตอร์สเป็นมืออาชีพค่ะ เป็นผู้ที่ทำข่าวในฐานะสื่อมวลชน แต่คุณบอกว่าเพื่อการรับทราบข้อมูลข่าวสารที่รอบด้านคุณไปทำสัญญาแล้วเอาสำนักข่าวที่ ดิฉันพูดตรงๆนะคะเป็นสำนักข่าวที่เป็นที่ทราบกันดีว่าเป็นสิ่งที่เรียกว่า state sponsored media ก็คือสื่อที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐพูดง่ายๆคือช่องสิบเอ็ดอะค่ะช่องสิบเอ็ดของของจีนช่องสิบเอ็ดของ
อืม ของรัสเซีย
รัสเซียแล้วก็ช่องสิบเอ็ดของอิหร่านเนี่ย มาออกอากาศในช่องห้า ซึ่งอันนี้เนี่ยค่ะคุณกำลังยอมตนเป็นสมรภูมิโดยเฉพาะกรณีของรัสเซียและยูเครน นอกจากคุณจะยอมตอนนี้คุณบอกว่าคุณรับข้อมูลข่าวสารรอบด้านในความจริงคุณกำลังกลายเป็นอะไรรู้ไหมคะเป็นหับของ
อืม
state propaganda เป็นหับของโฆษณาชวนเชื่อโดยรัฐ
โอ้โฮ
คุณมีของจีน
โอ้โฮ
คุณมีของรัสเซีย คุณมีของอิหร่านมานะคะ
ครบเลย
ดิฉันก็ไม่รู้ว่าถ้ามาขนาดนี้แล้วเนี่ย รอยเตอร์จะเหลือพื้นที่สักเท่าไหร่นะคะ ดิฉันก็เป็นนักข่าวต่างประเทศมาหกปีครึ่ง ไม่ว่ายังไงดิฉันก็ต้องต้องต่อสู้เพื่อเกียรติของรอยเตอร์นะคะ ว่าเขาเป็นสำนักข่าวที่เป็นมืออาชีพจริงๆ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาเป็นสัญชาติอังกฤษหรือสัญชาติอะไรนะคะ แต่เขาเป็นสำนักข่าวมืออาชีพ แล้วคุณเอาเอาเอาสำนักข่าวที่เป็น propaganda เป็นโฆษณาชวนเชื่อของรัฐบาลเผด็จการเนี่ยมาปนกับข่าวของรอยเตอร์แล้วบอกว่านำเสนอข่าวอย่างเป็นกลาง
อืม
ก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่ออกมาจากความคิดของบุคคลระดับพลเอกนะคะ
อืม
เพราะว่า คุณไม่ได้มองในฐานะสื่อมวลชน คุณกำลังมองว่าอ๋อโดยเฉพาะรัสเซียกับยูเครนเขากำลังทำสงครามกันอยู่ ถ้าจะสนองตอบนโยบายไม่เข้าข้างฝ่ายใดของพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี
อืม
ก็อย่ากันนั้นเลย อย่ารับเฉพาะ propaganda โฆษณาชวนเชื่อของฝั่งรัสเซีย เราต้องรับ โฆษณาชวนเชื่อของฝั่งยูเครนด้วย เพื่อที่เราจะได้ยังคงไม่เข้าข้างฝ่ายใดต่อไปนะคะ
อืม
ก็คือเอา
ใช่
propaganda สองฝ่ายมาเสนอในช่องเรามันซะเลยหมดเรื่องหมดราวไปนะคะเอ่อเรื่องนี้เนี่ยดิฉันก็กลับมาที่จุดเดิมอะค่ะ เป็นปัญหาของการเอาทหารมาทำสื่อค่ะ ก็เลยคิดแบบทหารแบบนี้ไปนะคะ แต่ไม่ไม่ทราบหรอกค่ะว่าผลร้ายที่จะเกิดขึ้นเนี่ย
อ้อ
มันเกิดกับประชาชนนะคะ
อา
อย่าลืมนะคะว่าช่อง ห้า เป็นฟรีทีวี เป็นสิ่งที่ทุกคนเข้าถึงได้ ทีวียังคงเป็นสื่อที่เข้าถึงประชาชนได้มากที่สุดในประเทศนี้นะคะ ไม่ใช่โซเชียลมีเดีย ไม่ใช่ออนไลน์แบบที่เรากำลังอยู่กันแบบนี้ ยังไงมันยังเป็นฟรีทีวี ก็คือทีวีช่องหลัก อย่างช่อง ห้า ที่มันมีทุกบ้าน แล้วคุณก็รู้ว่าโฆษณาชวนเชื่อเนี่ยมันเป็นพิษเป็นภัยอย่างไร
อืม
แน่นอนข่าวของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันอาจจะ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับประเทศไทยโดยตรง แต่ว่า คุณก็กำลังเอา propaganda ที่ใส่ร้ายป้ายสีกันและกันของของของคู่สงครามเนี่ยมาให้ประชาชนคนไทยดู แล้วก็เชียร์กันเหมือนเชียร์มวย ซึ่งดิฉันไม่คิดว่านี่คือสิ่งที่สื่อมวลชนของประเทศไทยควรจะทำนะคะ
อืม
การนำเสนอข่าวสงครามเป็นสิ่งที่อ่อนไหว แล้วต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ สื่อทุกคนก็ทราบดีอยู่แล้ว คุณบอกว่าคุณไม่อยากรับรอยเตอร์อย่างเดียว คุณก็รับจากสื่ออื่นด้วยสิคะ คุณก็คุณรับจากอัลจาซีราก็ได้ คุณก็รับจาก ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี คุณก็รับจาก เอ พี เอ เอฟ พี แล้วก็เอามานำเสนอ ก่อนที่นักข่าวจะเขียนออกมา นี่ดิฉันเป็นบออกข่าวต่างประเทศนะดิฉันก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณก็บอกว่าอย่าเอาอย่าเอา ข่าวรอยเตอร์อย่างเดียวเฮ้ยเช็คจากทุกที่นะมันตรงกันหรือเปล่าเหตุการณ์นี้ตกลงโรงพยาบาลที่โดนบอมเนี่ยที่อื่นเขาว่ายังไงโรงเรียนที่บอกว่าโดนทิ้งระเบิดเนี่ยที่อื่นเขาว่ายังไงไม่ใช่คุณเอาข่าวจากรอยเตอร์อย่างเดียวคุณดูจากทุกๆที่ด้วยแบบนี้ค่ะเขาถึงเรียกว่าการนำเสนอข่าวที่รอบด้านไม่ใช่เอา propaganda ของทุกที่มาออกในช่องของคุณค่ะ
เออใช่ๆ เออ ครับ แล้วถ้ามองอีกแง่หนึ่งมันจะกลายเป็นว่า เหมือนมันจะดึงเรา แล้วก็ทำให้ position ของเรากลายเป็นเหมือนไปหนุน ฝั่งนู้นด้วยหรือเปล่า ในการนำเสนอลักษณะประเด็นแบบนี้
คือเรื่องนี้เนี่ยดิฉันเคยพูดไปแล้วเนาะว่า
อา ใช่
ในความเห็นของดิฉันประเทศไทยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นกลางในแง่ที่ว่าไม่ต้องแตะต้องสถานการณ์นี้เลยนะคะเราจำเป็นต้องยืนยันในหลักการรักษาไว้ซึ่งระเบียบโลกนั่นก็คือประเทศจะใหญ่กว่าแค่ไหนก็ไม่มีสิทธิ์ไปรุกรานประเทศที่เล็กกว่านั่นก็คือการที่รัสเซียไปบุกยูเครนเนี่ยยังไงคุณต้องกล้าหาญที่จะบอกว่ารัสเซียละเมิดกติการะหว่างประเทศ
อืม อืม
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดเรานำเสนอข่าวทุกฝ่ายจะเหมือนกับเราเข้าไปอยู่ในความขัดแย้งไหมดิฉันคิดว่าแน่นอนการนำเสนอเพราะ propaganda ของทุกฝ่ายโดยที่เราเองไม่ได้อยู่ในสงครามด้วยเนี่ยเป็นสิ่งที่โง่เขลาซึ่งจริงๆทหารก็ควรจะรู้ดีกว่าดิฉันหรือเปล่าคะในเรื่องนี้แต่ว่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าคืออยู่ดีๆคุณไปช่วยเขาออก propaganda สู้กันสองฝ่ายเนี่ยมันก็ดูโง่เขลาใช่ไหมคะแต่ว่า
เออ
อย่างนี้ละกันค่ะอย่ากลัวที่จะแสดงจุดยืนของตนเอง
ครับ
ในความขัดแย้งถ้าจุดยืนนั้นวางอยู่บนหลักการที่ถูกต้องแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องแน่ๆที่กำลังเกิดอยู่ตอนนี้ก็คือการเอา propaganda ของคู่สงครามมานำเสนอในประเทศตัวเองโดยที่บอกว่าเป็นการนำเสนอข่าวที่เป็นกลางอันนี้ค่ะไม่ได้อยู่บนหลักการอะไรเลย ไม่ว่าจะเป็นหลักการของสื่อมวลชนหรือหลักการทหารที่ฉลาด
ครับ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ